สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ แดดออกดีมากเลยค่ะวันนี้แดดออกดีมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็ ไปที่แดดบอร์ดนะคะแดดบอร์ดแล้วก็ สดชื่นแจ่มใสค่ะอากาศวันนี้สดชื่นแจ่มใสค่ะ นี่นะคะผลที่แก่แล้วก็มี ผลที่ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสู้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ แดดออกดีมากเลยค่ะวันนี้แดดออกดีมากเลยค่ะ ค่ะก็ไม่ทราบว่าจะคุยอะไรเนาะค่ะ ก็ทักทายเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ ไปดูงานที่ ระบบเขาส่งมาให้เราทำอะไรบ้างเนาะค่ะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นที่ ทำให้กล้วยหักล้มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ ค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสู้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ ค่ะก็ไม่ทราบว่าจะคุยอะไรเนาะค่ะ ก็ทักทายเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า ค่ะก็ไม่ทราบว่าจะคุยอะไรเนาะค่ะ ก็ทักทายเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะ ไปดูงานที่ ระบบเขาส่งมาให้เราทำอะไรบ้างเนาะค่ะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะเน็ตเราหรือเปล่าเนาะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะนี่นะคะผลที่แก่แล้วก็มี ผลที่ ไม่ได้ผลกินแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ ทำให้กล้วยหักล้มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายจ้า ตื่นเช้ามาก็ ไปที่แดชบอร์ดนะคะแดชบอร์ดแล้วก็ ไปดูงานที่ ระบบเขาส่งมาให้เราทำอะไรบ้างเนาะค่ะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ ไม่ได้ผลกินแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ แก่แล้วก็มี ยังอ่อนๆก็มีนะคะนี่ยังอ่อนๆก็มีเนาะยังไม่มีน้ำ นี่นะคะผลที่แก่แล้วก็มี ผลที่ กล้วยหักล้มเลย นี่ค่ะ ไปดูงานที่ ระบบเขาส่งมาให้เราทำอะไรบ้างเนาะค่ะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นที่ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสู้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ สดชื่นแจ่มใสค่ะอากาศวันนี้สดชื่นแจ่มใสค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ กล้วยหักล้มเลย นี่ค่ะ ตื่นเช้ามาก็ ไปที่แดชบอร์ดนะคะแดชบอร์ดแล้วก็ ทำให้กล้วยหักล้มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนจ๋า กล้วยหักล้มเลย นี่ค่ะแก่แล้วก็มี ยังอ่อนๆก็มีนะคะนี่ยังอ่อนๆก็มีเนาะยังไม่มีน้ำ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสู้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆสู้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ ไม่ได้ค้ำไว้ค่ะกล้วยเนาะกล้วยมันออกเครือแล้วไม่ได้ค้ำ ไม่ได้เอาไม้ค้ำค่ะ ค่ะก็ไม่ทราบว่าจะคุยอะไรเนาะค่ะ ก็ทักทายเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะ ทำให้กล้วยหักล้มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนจ๋าแก่แล้วก็มี ยังอ่อนๆก็มีนะคะนี่ยังอ่อนๆก็มีเนาะยังไม่มีน้ำ เน็ตเราหรือเปล่าเนาะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ มะนาวก็ยัง ออกดอกออกผลอยู่นะคะ ค่ะ ผลที่แก่แล้วก็มี ไม่ได้ผลกินแล้ว ค่ะ ทำให้กล้วยหักล้มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนจ๋า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ก็อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะเนาะ ค่ะ ก็ไม่ทราบว่าจะคุยอะไรเนาะค่ะ ก็ทักทายเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะ ทำให้กล้วยหักล้มเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปดูงานที่ ระบบเขาส่งมาให้เราทำอะไรบ้างเนาะค่ะ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า